ถ้าถามว่าทำเลบางนายังมีคอนโดไหนที่น่าสนใจลงทุนในระยะยาวอยู่ไหมนะครับ พี่ใหญ่บอกได้เลยว่ายังมีแน่นอน เพราะว่าทำเลบางนาเนี่ยเป็นพื้นที่เติบโตต่อเนื่อง ความเป็นเมืองขยายมาถึงเร็วมากๆ ทั้งการคมนาคมและการเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญสำคัญมากมายนะครับ ใกล้ทั้งทางขึ้นลงทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า2สาย ใกล้ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ทั้งเมกะบางนาและเซ็นทรัลบางนา และในอนาคตอันใกล้นะครับ เรากำลังจะมีบางกอกมอลล์ที่กำลังเร่งก่อสร้างตามมาอีก บนถนนบางนาขาเข้าเลยห้างเมกะบางนามานิดเดียวนะครับ จะมีโครงการชื่อ นิช โมโน เมกะ สเปซ บางนาของ SENA Development ที่บอกได้เลยว่าเป็นคอนโดที่ยังน่าสนใจลงทุนมาก เพราะทางเสนาผู้พัฒนาโครงการคอนโดมามากมาย จับมือร่วมกับบริษัทฮันคิวฮันชินยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นในโครงการนี้ทำให้ไม่ต้องห่วงในเรื่องของคุณภาพงานนะครับ ซึ่งน่าสนใจตั้งแต่ทำเลที่ตั้งโครงการนะครับที่ดีมากๆ เพราะว่าติดถนนใหญ่ใกล้ห้าง ยังมีทางลัดไปออกศรีนครินทร์ได้ ขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีก็สะดวกมาก และอยากบอกว่าทำเลนี้นะครับมี demand การเช่าที่ดีมาก เพราะว่าเป็นศูนย์รวมแหล่งงาน มีทั้งอาคารสำนักงานมากมาย มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มีสถานศึกษาต่างๆ มีโรงพยาบาล และยังเข้าเมืองสะดวกมากๆด้วย ทำให้รอบๆเมกะบางนานี้มีประชากรแฝงที่ต้องการที่อยู่อาศัยอยู่มากนะครับ ส่วนห้องที่นี่บอกเลยว่าน่าสนใจลงทุน เพราะว่ามาในรูปแบบของ Fully Furnished ที่พร้อมให้เข้าอยู่หรือปล่อยเช่าทำเงินได้ทันที ที่สำคัญคือราคาดีด้วยนะครับตอนนี้ อย่างช่วงนี้ห้องแบบ One Bedroom Plus มีราคาโปรโมชั่นในราคาเริ่มต้นแค่ 2.59 ล้านบาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าห้องแบบ One Bedroom Plus 35 ตารางเมตรเนี่ย มี layout สุดฮิต ใช้ชีวิตได้สะดวกสบาย แถมมาพร้อมเฟอร์นิเจอร์ในคอนเซปต์ Geo Fit ซึ่งเป็น signature ของทางเสนาอยู่แล้วนะครับ ทำให้ได้ฟังก์ชันการใช้สอยได้เต็มที่ ห้องแบบนี้มี rate ค่าเช่าสูงถึงประมาณเดือนละ 15,000 บาทนะครับ ถ้าคิดเป็นยิวก็สูงถึงประมาณ 7% เลย ส่วนห้องในแบบ one bedroom 30 ตารางเมตร ก็ปล่อยเช่ากันอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 บาท หรือคิดเป็นยิวประมาณ 6% นะครับ และห้องใหญ่สุดห้องแบบ two bedroom 50 ตารางเมตร ปล่อยเช่ากันอยู่ประมาณเดือนละ 18,000 บาท คิดเป็นยิวประมาณ 5.4% นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยิวที่น่าสนใจในการลงทุนระยะยาวมากๆ นิช โมโน เมกะ สเปซ บางนายังมีส่วนกลางขนาดใหญ่ถึง 3 ชั้นนะครับ ที่ทำให้ครบถ้วนทุกฟังก์ชันการใช้ชีวิต มีที่จอดรถให้ถึง 70% ของจำนวนยูนิตทั้งหมด หมดปัญหาเรื่องที่จอดรถไปได้เลย และยังมีบริการ shuttle service รับส่งไปยังสถานี BTS ให้ลูกบ้านด้วย เสนายังนำเสนอคอนเซปต์คอนโด low carbon มาใช้ที่โครงการนี้เป็นแห่งแรกด้วยนะครับ ทำให้ช่วยลดค่าไฟส่วนกลางลงได้ ค่าส่วนกลางจึงถูกมากๆ ซึ่งแน่นอนว่ามีผลทำให้ยิวในการลงทุนสูงขึ้นด้วย ทำเลบางนายังเติบโตต่อเนื่องได้อีกหลายปีครับ และ นิช โมโน เมกะ สเปซ บางนา จึงเป็นคอนโดทำเลบางนาที่ยังน่าสนใจลงทุนในระยะยาวได้ครับ คอนโดบางนาที่ติดถนนใหญ่พร้อมเข้าอยู่พร้อมให้ลงทุน ณ วันนี้ถือว่าหายากนะครับ ไม่อยากให้พลาดกับคอนโดดีๆ ราคาดีๆ ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ กับห้องแบบ one bedroom plus 35 ตารางเมตร ทุกชั้นราคาเดียวเพียง 2.59 ล้านบาทนะครับ และห้องแบบ 2 bed 50 ตารางเมตร ทุกชั้นราคาเดียวที่ 3.99 ล้านบาทเท่านั้นครับ ที่นี่ครับ นิช โมโน เมกะ สเปซ บางนา